Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับ iiamearng Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเอิงมารีวิวเจ้าน้อง เครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติค่ะ คือเราอะสั่งมาเว้ย สั่งมาแบบสักพักใหญ่ๆแล้ว แต่ว่าเรายังไม่มีเวลามาแกะกล่องให้ทุกคนดูกัน ซึ่ง
นั่นก็คือความตั้งใจเราเลยเพราะแบบเราอยากจะแกะกล่องให้ทุกคนดูนะคะ แล้วพอไม่มีเวลาใช่ปะเราก็ยังไม่ได้แกะก็คือเขาส่งมายังไงก็คืออย่างนั้นเลย
เราอะเห็น flash sale ในช่วง แบบ33มั้งหรืออะไรประมาณเนี้ยเห็น flash sale ก็เลยอ่ะซื้อลองซื้อมาดูละกันอะไรอย่างนี้ ก็ ไม่รู้ซื้อมาทำไมเหมือนกันก็งงเหมือนกันว่าซื้อมาทำไมวะ
นี่คือหน้าตาของน้องเขานะคะ เป็น sweeper robot เนาะ ได้น้องเขามาในราคา 239 บาทค่ะ ถูกมาก
ก็คือน้องเขาอะจริงๆแล้วน้องเขาราคา 399 แต่ว่ามัน flash sale มันเหลือ 319 บาท แล้วเอิงก็ใช้ coin ลดไปอีก 80 บาท
นะคะ ก็คือถูกมาก นี่ก็คือซื้อมาลองดูว่ามันจะโอเคหรือเปล่า น้องเขามีสีดำ สีขาว แล้วก็สี rose gold นะ เอิงสั่งมาเป็นสี rose gold นะคะทุกคน โห แต่แพ็กเกจ โอ้โห แต่แพ็กเกจน้องเขาก็ดีอยู่นะ เปิดกล่องมา เขาก็จะมี ผ้ามาให้หนึ่ง แล้วก็ มี สายมาให้หนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นตัวเครื่องของน้องเขา โห ตื่นเต้นอะนี่ก็คือตัวเครื่องของน้องเขานะคะ นี่เลย อุ้ยแต่น้องสีสวยมากเลยอะ rose gold ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ อ๋อ ก็คือว่าผ้าก็คือแปะไปแบบนี้แน่ๆเลย ต้องผ้าก็คือแปะไปแบบนี้ นี่คือรูชาร์จแบตของน้องเขานะคะ ซึ่งเราก็ต้องใช้สายอันนี้ของเขาที่เขาให้มาเนาะ ในการชาร์จแบตน้องเขา ไปชาร์จแบตกันแป๊บนึง แล้วน้องเขาก็จะมีไฟสีแดงๆเห็นไหม งั้นเดี๋ยวเราไปชาร์จน้องเขาก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูว่า เป็นยังไงนะคะ อุ๊ยตื่นเต้นอะอยากรู้ว่ามันจะดีหรือเปล่า ถ้ามันดีก็คือแบบ
A few moments later.
ทุกคนคะ ตอนนี้อะก็คือเหมือนน้องเขาจะได้แล้วนะ ก็คือไฟของน้องเขาก็คือ หายไปแล้ว นี่ ไฟก็คือหยุดกระพริบไปแล้ว ใดๆก็คือว่าเดี๋ยวเรามาลองกดกันค่ะว่ามันจะโอเคหรือเปล่า ไป ไงแป๊บนึง แง่ซนนะซน อุ้ยแต่น้องเขาเสียงดังอยู่นะ นั่น โอ้ ทุกคนเห็นผมไหม น้องเขาเก็บผมไปได้เยอะอยู่เหมือนกันนะโอ้ นี่พอหยิบขึ้นมาแล้วก็คือน้องเขาเก็บได้เยอะอยู่เหมือนกันโอ้โหสกปรกมากนี่ขนาดเพิ่งถูบ้าน สรุปนะคะใดๆก็คิดว่าน้องเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีเลยแต่ว่าน้องเขาแอบมีเสียงดังนิดนึง ไม่นิดแหละมันก็เยอะอยู่แล้วก็เก็บผม ได้เยอะมาก ดูดิ ใดๆนะคะก็คือว่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า200 บาทที่เราจ่ายไปนั้นอะน้องเขาจะอยู่ได้นานหรือเปล่านะคะแต่ว่า เบื้องต้นเนี่ยก็คือน้องเขาก็ทำหน้าที่ของน้องเขาได้ดีแต่ว่าแค่เสียงดังไปนิดนึงนะคะ สมมติถ้า ใครที่ดูรีวิวแล้วแบบว่า ก็ราคาแค่นี้ มันทำได้ขนาดนี้อะ สนใจอยากซื้อลองเล่นๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ สามารถไปกดได้นะคะใน Shopee เขียนว่าเครื่องดูดฝุ่น อัตโนมัติเนาะ ก็วันนี้ก็มาแค่นี้แหละค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ได้ข้างล่างนะคะ แล้วก็ไว้มาเจอกับเอิงใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย